สวัสดีครับ ผมคุณลุงบรรจง มโนธรรม จากอำเภอพยุห์ ศรีสะเกษครับ ถือว่าเทศกาลช่วงนี้เป็นเทศกาลแข่งว่าวหรือเล่นว่าวตามชนบทนะครับ ผมมีว่าวมาสาธิตให้ดู ว่าวของผมแต่ละตัวนะครับ ทั้ง 3-4 ตัว 7 ตัวที่ผมปล่อยออกไปนะครับ ไม่ต้องใช้หาง สามารถปล่อยขึ้นได้เลยนะครับ พร้อมให้ท่านบุคคลที่สนใจนะครับ สั่งจองหรือว่าโทรมาถามได้ที่เบอร์ 0823357563 นะครับ หรือไม่งั้นก็โทรเช็คที่ท่านพระครูสุวรรณขัตยาภิวัฒน์นะครับ ที่อยุธยานะครับ ลองคุยกับท่านดูแล้วท่านจะให้ข้อมูลเองนะครับ ว่าวแต่ละตัวไม่แพงจนเกินไปนะครับ สามารถแข่งได้ชนได้ทุกสนาม ทั้ง 3 เมตรนะครับ ทั้งว่าว 3 เมตรนะครับ ตัวนี้ 3 เมตร ตัวนี้ 3 เมตร 80 เซน ตัวนี้ก็ 3 เมตร 80 เซน ส่วนตัวนี้นะครับ 4 เมตรเต็มๆนะครับ พร้อมแข่งขันทุกสนามนะครับ นี่อีกไม่หลังปีใหม่นี่เขาจะมีการแข่งว่าวที่อำเภอพยุห์อยู่นะครับ เป็นการเริ่มต้น ก็ว่าเชิดชูวัฒนธรรมเก่าๆนะครับ ให้ฟื้นคืนมา เพราะฉะนั้นเมื่อพี่น้องที่สนใจอยากจะมาเอาไปแข่งหรือว่าเอาไปเล่นไปโชว์ในงาน หรือว่าไปให้บุตรหลานของท่านเล่นนะครับ เล่นว่าวห่างไกลยาเสพติดนะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านได้มาสนับสนุนนะครับ สั่งทำเป็นพิเศษก็จะพิเศษให้นะครับ อาจจะทำเป็นรูปเครื่องบินก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ท่านจะสนใจนะครับ มีหางปลาเหมือนขึ้นเหมือนเครื่องบิน ไม่ต้องใช้หางเช่นเดียวกันนะครับ ก็สั่งจองได้นะครับ ผมถ้าจิตสนใจก็โทรมาติดต่อที่ลุงบรรจง มโนธรรม 0823357563 ครับผม สวัสดีครับ